รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะรายการของเรานะคะจะนำเสนอเรื่องราวของวัดที่น่าสนใจรวมไปถึงสิ่งดีๆต่างๆที่เกิดขึ้นในกิจกรรมที่แต่ละวัดนั้นได้จัดขึ้นด้วยค่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันนะคะว่าวันนี้เรามีอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันดรฉวีวรรณคำพาวันนี้เราได้เดินทางกันมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราณวัด สมานรัตนารามนะคะเป็นวันคล้ายวันเกิด ท่านเจ้าคุณพระประชาธรรมนาถเจ้าอาวาสวัดสมานรัตนารามนะคะ เจ้าคณะจังหวัดสายธรรมยุทธ์ค่ะด้วยเป็นสิริมงคลนะคะได้มีการหล่อพระพุทธรูปประจำวันเกิดค่ะ ซึ่งมีศรัทธาสาธุชนได้เดินทางมาร่วมงานกันในวันนี้มากมายในวัดสมานรัตนารามเนี่ยนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมีโรงพยาบาลเจ้าคุณพระประชาธรรมนาถเนี่ยนะคะได้ ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจในการก่อสร้างนะคะถ้าท่านมีโอกาสขอให้ได้ผ่านมานะคะได้มาแวะเยี่ยมชมความงดงามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะซึ่งมีในวัดนี้มีมากมายเลยค่ะ
ผมเนี่ยในนามประธานกรรมการวัดสมานรัตนาราม นี่ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านเจ้าวาด นะท่านเจ้าคุณพระประชาธรรมนาถเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราฝ่ายธรรมยุทธ์ ซึ่งท่านก็มีโครงการสร้างโรงพยาบาลซึ่งตอนนี้ก็ได้เริ่มเปิดใช้บริการ ไปบางส่วนแล้วนะครับ ซึ่งวัดสมานรัตนารามของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะฮะ ก็จะมีประชาชนพุทธศาสนิกชนที่ นับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดสมานก็มาสักการะบูชาเป็นจำนวนมากนะฮะซึ่งของท่านเจ้าคุณพระประชาธรรมนาถเนี่ยเจ้าวาดเนี่ยท่านก็มีโครงการสร้างโรงพยาบาลสร้าง ชุมชนให้พื้นที่พ่อค้าแม่ค้าได้มีที่ทำมาหากินกัน ในพื้นที่ชุมชนตำบลบางแก้วแห่งนี้นะครับ ซึ่งก็ทำต่อเนื่องกันมาเป็นสิบปีแล้วนะครับก็ ซึ่งบัดนี้ก็โรงพยาบาลก็เริ่มเปิดใช้บริการไปบางส่วนนะครับ ผมในฐานะประธานกรรมการวัดสมานรัตนารามก็ขอ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ
ขอเจริญพรวันนี้ก็เป็นงานมงคลนะครับอายุวัฒนมงคลอาตมาอายุครบ สี่สิบเก้า ปี ซึ่งก็ถือว่าทุกๆปีนั้นอาตมาก็จะ ให้ลูกศิษย์ได้ร่วมบุญกันในการที่จะสร้างอะไรให้เป็นประโยชน์ ก็คือปีนี้ก็เลยสร้าง พระประจำวันเกิดแปดวันแปดองค์ ขนาดองค์เท่ากับตัวเรา ฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างอนุสรณ์บุญที่จะเป็นเครื่องระลึกถึงว่าในช่วงอายุ สี่สิบเก้า ได้สร้างอะไรให้เป็นเครื่องระลึกถึงก็เป็นพุทธานุสติ ในการที่จะได้ระลึกถึงคุณงามความดีที่ร่วมกันทำ ฉะนั้นวัดสมานนั้นหลายๆคนก็ได้เคยมาที่นี่อยู่แล้วก็คงจะทราบกันว่ามีการก่อสร้างโรงพยาบาล อาตมาก็คิดว่าชีวิตคนเรานั้นก็ล่วงเลยผ่านไปไม่มีแก่นสารอะไร ฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นแก่นสารได้ก็คือบุญกุศลที่เราจะเอ่อเก็บและก็ติดตามตัวไปฉะนั้นการที่เราเกิดมาชาติหนึ่งหนึ่งชีวิตเราสามารถช่วยอีกล้านชีวิตก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คุ้มค่าในการที่เกิดมาในโลกนี้ ความไม่ประมาทนั้นเป็นหนทางไม่ตาย ความประมาทนั้นเป็นหนทางแห่งความตายนี้คงเคยได้ยินกันอยู่แล้วฉะนั้นถ้าคนเราจะไม่ตะไม่อยากตายก็ต้องไม่ประมาทไม่ประมาทในการที่จะเอ่อคือตั้งใจในการทำคุณงามความดีไม่กระทำชั่ว ถ้าเราก็ทำชั่วก็เราก็ตายจากความดี ฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนนั้นได้พึ่งพึงตั้งใจในการที่จะรักษาคุณงามความดีเพิ่มพูนบุญกุศลปุญญาราศีให้เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะให้ชีวิตของเรานั้นเกิดมาแล้วเป็นผู้ไม่ตายมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง การที่เรามาไหว้พระที่วัดสมานทุกคนนั้นก็ปรารถนาที่จะขอพร ฉะนั้นพรที่จะพึงได้นั้นเนี่ย ถ้าสักแต่ว่าขอไม่รู้จักวิธีการขอก็ไม่มีทางได้เมื่อเรามีคุณงามความดีแล้วเรามาขอเทวดาเทวดาก็อนุโมทนาหรือว่าอวยพรให้ สิ่งที่เราขอนั้นก็สำเร็จเร็วขึ้นนั่นเองก็คือสองแรงร่วมใจ ในการที่จะประทานสิ่งให้เกิดความสำเร็จนั่นเองมีโอกาสก็ได้มาวัดสมานแล้วก็ได้ร่วมสร้างโรงพยาบาล ฉะนั้นท่านใดนะครับที่มีโอกาสมีศรัทธาก็กดดอกจันหกเจ็ดเก้าสี่เหลี่ยมและโทรออกได้ร่วมทำบุญหรือจะโอนเข้าเลขที่บัญชีธนาคารก็ได้เนาะ สองแปดสาม สี่หกสอง ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองแปดสาม สี่หกสอง ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งร่วมสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามธนาคารกรุงเทพนะครับชื่อวัดสมานรัตนารามเนาะก็ขอให้บุญกุศลทุกท่าน จงมีแก่ทุกท่านนะครับแล้วก็บันดาลผลความสำเร็จผลความสำเร็จเกิดโชคเกิดลาภอยู่เย็นเป็นสุข มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยตลอดไปเนาะขออนุโมทนาแล้วก็ขอเจริญพรครับ
สำหรับชาวพุทธทุกคนค่ะ การตั้งมั่นทำความดี สวดมนต์ภาวนา สิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเราแน่นอนค่ะ และเราจะเป็นกำลังใจแบบนี้ตลอดไปนะคะ กับรายการส่องธรรม วันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ